ทดสอบครับทดสอบหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามทดสอบครับ ทดสอบครับทดสอบหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม ทดสอบครับทดสอบทดสอบ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม ทดสอบครับทดสอบ ทดสอบครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม ทดสอบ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  ทดสอบครับทดสอบทดสอบ
โอเคครับ พร้อมแล้วบอกนะครับ เรียบร้อยนะครับ ครับ ก็วันนี้จะขอแถลงเพิ่มเติมในเรื่องของความคืบหน้านะครับที่ได้มีการติดตามข้อมูลนะครับทั้งในส่วนของผลการเลือกตั้งที่มีการอัปเดตข้อมูลเพิ่มเติมนะครับรวมถึงในเรื่องของเรื่องร้องเรียนนะครับหรือว่าเหตุผิดปกติในการเลือกตั้งที่เราได้รับข้อมูลเข้ามานะครับจนถึงเวลาปัจจุบันนะครับอย่างแรกนะตอนนี้ที่ทางทีมงานของพรรคนะครับซึ่งได้ประสานงานไปยังผู้สมัครในพื้นที่นะครับก็พบว่าผลการเลือกตั้งนะครับของสสเขตเนี่ยเราน่าจะได้อยู่ที่ 88 เขตนะครับแล้วก็บัญชีรายชื่อเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 30 กว่านะครับก็ยังวิ่งอยู่นะครับรอผลการเลือกตั้งที่เข้ามาที่สมบูรณ์มากขึ้นกว่านี้ก็จะทราบอย่างแน่ชัดว่าตกลงบัญชีรายชื่อจะได้ถึงลำดับที่เท่าไหร่นะครับอย่างที่2ในเรื่องของกระบวนการนะครับเหตุผิดปกติที่เกิดขึ้นในช่วงระหว่างการเลือกตั้งนะครับผมต้องขอนำเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนรวมถึงสื่อมวลชนแบบนี้ครับว่า ในภาพรวมเนี่ยนะครับเราอย่างที่ผมได้แถลงไปว่าเราน้อมรับในเรื่องของผลการเลือกตั้งแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับทุกๆคะแนนเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนมีความหมายนะครับและผมเองแล้วก็พรรคประชาชนเองเนี่ยเราพร้อมที่จะทำหน้าที่ของเราอย่างเต็มที่ในการปกป้องทุกคะแนนเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชน นะครับผมลองยกตัวอย่างนะตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เราพบเหตุผิดปกตินะครับอย่างเช่นส่วนของลำปางเขต2ของคุณสุวิภานะครับที่มีบัตรเสียเนี่ย 7,000 กว่าใบ นะครับซึ่งจริงๆเนี่ยส่วนต่างที่แพ้ชนะเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2,000 กว่าเท่านั้นเองซึ่ง เขตนี้นะครับเราก็จะมีการดำเนินการนะครับขอให้มีการนับคะแนนใหม่ นะครับอีกหนึ่งตัวอย่างก็คือในส่วนของขอนแก่นเขต3นะครับของคุณชัชวาลนะครับก็พบว่ามีกรณีที่แพ้ชนะกันแค่หลักร้อยคะแนนเท่านั้นเองนะครับแต่ว่ามีกรณีบัตรเสียบัตรเขย่งนะครับเหตุผิดปกติในเขตค่อนข้างมากซึ่งตัวผู้สมัครเองเนี่ยก็ได้ดำเนินการไปตามกระบวนการที่จะขอให้มีการนับคะแนนใหม่ทั้งเขตแล้วเช่นเดียวกัน นะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือเหตุผิดปกติอื่นๆนะครับที่เราได้พบเจออย่างเช่นกรณีของปทุมธานีนะครับที่ทางกปน.เนี่ยได้มีการปิดห้องในการนับคะแนนซึ่งแน่นอนที่สุดนะครับว่าผลการนับคะแนนใหม่เนี่ยเราก็ทราบว่าจริงๆอาจจะไม่ได้ต่างมากนักนะครับกับ การนับคะแนนในตอนต้นแต่อย่างไรก็แล้วแต่กระบวนการที่โปร่งใสและเป็นธรรมนะครับให้ประชาชนเชื่อถือได้เนี่ยนะครับก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับที่เราจะละเลยไม่ได้นะครับยังมีอีกหลายกรณีที่ผมอาจจะเอ่ยไม่หมดในการแถลงข่าวครั้งนี้นะครับสิ่งที่พรรคได้ดำเนินการณตอนนี้เนี่ยก็คือผมเองในฐานะหัวหน้าพรรคนะครับได้แต่งตั้งอาจารย์ธีระสุธีวรางกูลนะครับที่ปรึกษาทางกฎหมายของทางพรรคแล้วก็อยู่ในทีมผู้บริหารของพรรคประชาชนด้วยนะครับที่จะเป็นหัวเรือในการตรวจสอบทุกกรณีที่เกิดขึ้นถึงเหตุผิดปกติ นะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับที่พบเหตุที่ผิดปกตินะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนที่เกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องกับผู้สมัครของพรรคประชาชนก็แล้วแต่นะครับสามารถแจ้งเรื่องเข้ามาได้ที่พรรคประชาชนโดยตรงนะครับรวมถึงอีกหนึ่งช่องทางที่ผมแนะนำก็คือช่องทางของภาคประชาสังคมนะครับอย่างเช่นโหวต62ที่เขามีการเปิดเว็บไซต์รับเรื่องร้องเรียนออนไลน์ที่เกี่ยวข้องกับเหตุผิดปกติในการเลือกตั้งนะพรรคประชาชนก็พร้อมที่จะทำงานร่วมกับภาคประชาชนทุกภาคส่วนนะครับในการดำเนินการทุกส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปนะครับส่วนสุดท้ายนะครับก็อยากจะขอเป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกๆคนนะครับผมยืนยันอีกครั้งว่าการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับอาจจะมีประชาชนบางส่วนที่อาจจะรู้สึกผิดหวังหรือว่าผลการเลือกตั้งไม่ได้เป็นไปตามที่คาดหวังนะครับแต่ผมอยากจะยืนยันอีกหนึ่งครั้งว่าการทำงานการเมืองนะครับตราบใดที่เรายังคงเชื่อมั่นในพลังเสียงของประชาชนเรายังคงเชื่อมั่นว่าประเทศมีทางออกนะครับพรรคประชาชนและตัวผมเองก็พร้อมนะครับที่จะเป็นตัวแทนของพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่จะผลักดันวาระในประเด็นอื่นๆต่อไปนะครับก็ไม่อยากให้ประชาชนรู้สึกท้อรู้สึกถอยนะครับอยากให้ทุกคนมีความหวังและก็มีส่วนร่วมกับการเมืองอย่างเต็มที่ต่อไปนะครับ สำหรับประเด็นที่มีการแถลงข่าวในวันนี้เวลานี้นะครับก็ขออัปเดตข้อมูลเพิ่มเติมประมาณนี้ก่อนนะครับก็เดี๋ยวเปิดโอกาสให้ทางสื่อมวลชนทุกคนได้ตั้งคำถามครับ
มีรายงาน ติดต่อกับพรรคประชาชนเพื่อ ขอไปร่วมรัฐบาล
ก็น่าจะเป็นข่าวลือหรือไม่ก็ เป็นบุคคลที่อาจจะไม่ได้เป็นตัวแทนทางของพรรคอย่างเป็นทางการเพราะว่าตัวผมเองยังไม่ได้มีการทาบทามหรือได้รับการติดต่อมาใดๆทั้งสิ้นครับ
ถ้ามีการติดต่อมาจุดยืนของเรายังเป็นเหมือนเดิม
จุดยืนของเรายังเป็นเหมือนเดิมครับก็คือยืนยันว่าณตอนนี้เนี่ยก็ต้องให้ทางพรรคภูมิใจไทยที่เป็นพรรคอันดับหนึ่งเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลก่อนนะครับแล้วตราบใดที่พรรคภูมิใจไทยยังคงเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลพรรคประชาชนเข้าไปร่วมรัฐบาลไม่ได้ครับ
Can I get an update on the NACC case, please? What is the worst case scenario, such as dissolution of party or banning of candidates? What is the worst case scenario the party is preparing for? And how would you ensure that the leadership and structure and seats are remain intact?
Yeah. For the last update I get from the NACC case, there is no action from the NACC case in this morning. No action. So the update is the situation is still the same. And I insist the thing what I said earlier that we are not guilty for this case to propose the law using the power in the parliament.
Is there any safeguards to just be prepared for any leadership changes or the party leadership intact?
I just replied to many media many times earlier that we manage all risks for this case. And Kun Wayo Asawat Lungleung, the deputy leader of the People's Party, he is overseas in this case, the 44 MP cases. So I will allow him to give you an update if any further updates in the future.
ข่าวว่าคุณกำลังจะลาออก
ครับคุณสรายุทธก็ได้ให้ความเห็นต่อสื่อมวลชนไปแล้วนะครับว่าพร้อมที่จะทำตามสิ่งที่ตัวคุณติ่งสรายุทธเนี่ยได้รับปากไว้นะครับซึ่งต้องบอกว่าช่วงเวลานี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่สำคัญของพรรคที่เราอาจจะต้องมีการบริหารจัดการในช่วงหลังการเลือกตั้งนะครับยังมีกระบวนการอีกหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเตรียมการงานสภาสมัยหน้านะครับรวมถึงการอบรมสสใหม่นะครับที่ในบางเขตเองเนี่ยเราก็ได้เพิ่มนะครับเป็นสสหน้าใหม่ด้วยนะเพราะนั้นเนี่ยขอให้พวกเราบริหารจัดการในช่วงเวลานี้ผ่านไปก่อนซึ่งตำแหน่งเลขาธิการพรรคก็เป็นตำแหน่งสำคัญที่จะทำให้กระบวนการทุกอย่างเนี่ยเปลี่ยนผ่านไปอย่างราบรื่นและผมก็มั่นใจว่าคุณสรายุทธเองก็พร้อมที่จะทำตามที่เขาเองได้ให้ความเห็นไว้ครับ
แสดงว่ามีการ เตรียมพร้อมเรื่องเลขาธิการพรรคคนใหม่เพื่อจะ ส่งต่อจากคุณติ
ครับต้องบอกว่าเป็นคนใหม่หรือไม่รอให้เป็นกระบวนการในภายภาคหน้านะครับซึ่งการลาออกเนี่ยเป็นไปตามที่คุณสรายุทธได้บอกไว้แน่นอนนะครับแต่ถามว่า ตกลงแล้วการเลือกในครั้งต่อๆไปจะมีใครที่เป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกพรรคในการคัดเลือกขึ้นมาใหม่บ้างเนี่ยหรือว่าคุณสรายุทธเองจะลงสมัครในครั้งหน้าหรือเปล่าเนี่ยผมขอให้เป็นการตัดสินใจของคุณสรายุทธโดยตรงดีกว่าครับ
คุณสรายุทธได้บอกไหมว่าจะมีการวางมือให้เลยหรือว่าจะช่วยทางวางหลังบ้าง
ผมเชื่อว่าคุณสรายุทธพร้อมที่จะช่วยเหลือพรรคในทุกบทบาทไม่ว่าเขาจะอยู่ในตำแหน่งของเลขาธิการพรรคหรือไม่นะครับแต่ว่า ผมเองก็เคารพนะครับในการตัดสินใจของคุณสรายุทธแล้วก็ได้พูดคุยกันหลังบ้านของเขามาโดยตลอดแต่ว่าอยากให้ทางคุณสรายุทธเป็นคนแถลงข่าวโดยตรงดีกว่าผมพูดแทนเขาน่าจะไม่เหมาะสมแต่ว่าผมยืนยันอีกหนึ่งครั้งครับเชื่อมั่นว่าเขาทำตามทุกอย่างที่เขาได้พูดไว้นะครับและผมก็ยังเชื่อมั่นในการทำหน้าที่ของเขาครับ
มีการวิจารณ์ว่าการพ่ายแพ้ของการเลือกตั้งครั้งนี้ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าเรื่องของการทำการเรื่องที่หรือว่าอะไร
ครับ ปัจจัยในการแพ้ชนะการเลือกตั้งก็มีหลายอย่างนะครับแน่นอนว่าในเรื่องของการบริหารจัดการภายในพรรคผู้สมัครภายในก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งในนั้นนะครับก็เป็นสิ่งที่เดี๋ยวพวกเรากลับมาทบทวนและถอดบทเรียนร่วมกันนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่พวกเราทำอยู่แล้วแน่นอนก็คือการที่ทำงานให้หนักขึ้นนะครับรู้ทันเรื่องของกลยุทธ์การเมืองนะครับของฝั่งตรงข้ามให้มากขึ้นเพื่อที่เราจะได้เตรียมรับมือในการเอาชนะศึกการเลือกตั้งครั้งต่อไปได้อย่างดีมากยิ่งขึ้นกว่านี้
ได้ไปตกผลึกหรือยังครับว่าการที่เราแพ้โดยเฉพาะพื้นที่ต่างจังหวัดมันเป็นเพราะอะไร
ครับต้องบอกว่าผลคะแนนการเลือกตั้งแบบ 100% ยังไม่ออกมานะครับแต่ว่าก็พอที่จะเห็นนะครับเรื่องของภาพรวมนะครับในบางกรณีนะครับซึ่ง ผมลองยกตัวอย่างนะครับอาจจะมีในกรณีที่บางเขตเนี่ยได้ว่ามีการ ฝั่งตรงข้ามอาจจะมีการแบ่งหรือหลบเขตกันนะครับซึ่งในหลายเขตต่างๆเหล่านั้นที่ผมได้ยกตัวอย่างนี่ครับ ต้องบอกว่าลองมองย้อนกลับไปนะครับในการเลือกตั้งปี 66 เนี่ยจริงๆเราได้คะแนนไม่ลดลงนะฮะหรือเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำเพราะนั้นอันนี้เป็นแค่กรณีตัวอย่างหนึ่งที่จริงๆแล้วเนี่ยจะไม่ได้เกิดจากการทำหน้าที่ที่บกพร่องของผู้สมัครแต่อย่างใด เหตุผลอื่นๆแต่ว่าแพ้ผลแพ้ชนะการเลือกตั้งบางทีที่มันอยู่ที่บริบทในเรื่องของการต่อสู้ด้วยว่าคู่แข่งของเราเนี่ย แข่งกันเองไหมหรือว่ามีการที่จะ หลบหลีกเขตให้กันหรือเปล่านะครับซึ่ง ย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับเหตุผลนี้ไม่ได้เป็นตัวอย่างนี้ไม่ได้เป็นเหตุผลเดียวทั้งหมดที่ทำให้เราแพ้การเลือกตั้งนะครับผมยังยืนยันอีกหนึ่งครั้งว่าผลการเลือกตั้งที่ออกมาเนี่ยเราเคารพในเสียงของประชาชนและพรรคก็พร้อมที่จะกลับไปวิเคราะห์อย่างละเอียดถี่ถ้วนนะครับเพียงแต่ว่าต้องรอผลการเลือกตั้งให้มันออกมา 100% ก่อนนะครับน่าจะถอดบทเรียนได้ทีหลัง
มีการวิพากษ์วิจารณ์กันนะคะว่าในส่วนของผู้สมัครแบบแบ่งเขตโดยเฉพาะในพื้นที่ต่างจังหวัดเนี่ยอาจจะไม่ได้ยึดโยงถึงประชาชนมีการเอาผู้สมัครหน้าใหม่เนี่ยลงไปในพื้นที่ทั้งนั้นอาจจะมีคนเก่าที่ทำงานในเชิงพื้นที่อยู่แล้วก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ทำให้พรรคเนี่ยไม่ได้รับการสนับสนุนตรงนี้ด้วย อันที่สองก็คือมีการตั้งข้อสังเกตในเรื่องเกี่ยวกับยังไงระบบการเลือกตั้งแบบท้องถิ่นไทยค่ะก็ยังคงหนีไม่พ้นบ้านใหญ่ด้วย ในครั้งหน้าเนี่ยค่ะทางพรรคมีการปรับปรุงหรือว่าเอาแนวทางจากปีนี้เนี่ยไปดำเนินการยังไงต่อ
ครับก่อนที่ขึ้นมาแถลงข่าวผมใช้เวลาช่วงเช้าตลอดทั้งช่วงเช้าเนี่ยครับที่ผ่านมาเนี่ยก็คือได้มีการพูดคุยนะครับกับทางผู้บริหารพรรคชุดปัจจุบัน นะครับแล้วก็ยอมรับตามข้อเท็จจริงว่าถึงแม้การเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยในภาพรวมนะครับอาจจะบอกว่าเราแพ้การต่อสู้ในเชิงระบบก็ตามแต่ระบบในที่นี้ก็อย่าลืมว่าระบบการเมืองในบ้านเราในอดีตที่ผ่านมาก็ยังมีในเรื่องของเครือข่ายนะครับเพราะฉะนั้นเรายอมรับครับว่าการที่จะเอาชนะการเลือกตั้งได้นอกจากการเอาชนะทางความคิดที่เราสามารถปักธงนะครับเป็นพรรคหนึ่งในประเทศนะตอนนี้ที่ผมเชื่อว่าประชาชนหลายๆคนเนี่ยยอมรับในเรื่องของวาระที่ก้าวหน้าให้กับสังคมที่เราผลักดันในตลอดหลายปีที่ผ่านมานะครับแต่ว่าการ ทำงานเครือข่ายเชิงลึกในพื้นที่นะครับการที่เรามีความใกล้ชิดกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนมากยิ่งขึ้นกว่านี้นะครับก็จะเป็นการบ้านที่เราต้องทำงานให้หนักมากกว่านี้นะครับในอดีตก็ทำมาอยู่แล้วต่อเนื่องโดยตลอดนะครับเพียงแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยก็ในภาพรวมได้ถอดบทเรียนนะฮะแล้วก็เชื่อว่าการจะเอาชนะการเลือกตั้งครั้งหน้านะครับการทำงานในเชิงเครือข่ายในเชิงพื้นที่เนี่ยนะครับที่ไม่ได้ยึดโยงกับระบบการเมืองอุปถัมภ์แบบในอดีตแต่ว่าเป็นวิธีการเข้าหาประชาชนนะครับยืนยันครับว่าเราให้ความสำคัญและจะเดินหน้าต่อแน่นอนครับ
แล้วมีอีกกระแสหนึ่งบอกว่าการที่ทางคุณได้ทางพรรคประชาชนได้คะแนนที่ค่อนข้างที่จะสู้กับพรรคภูมิใจไทยได้ก็เป็นผลจากการที่ให้คุณอนุทินไปนั่งเป็นนายกรัฐมนตรีและปูทาง ทุกอย่างให้เหมือนปูทางปูรากฐานตั้งแต่กระทรวงมหาดไทยกระทรวงสาธารณสุขไปถึงระบบการเมืองเก่าบ้านใหญ่บ้านใหม่มาทั้งหมดเลยอะค่ะตรงนี้ว่าไง
ครับ การแพ้ชนะเลือกตั้งมีหลากหลายเหตุผลนะครับแล้วก็หลากหลายพื้นที่นะครับที่ บางพื้นที่เองอาจจะไม่ได้เป็นการพื้นที่เป็นพื้นที่ที่พรรคภูมิใจไทยกับพรรคกล้าธรรมอาจจะมีการแบ่งพื้นที่กันเองหรือเปล่าจะเป็น เรื่องของเครือข่ายอื่นๆนะครับในพื้นที่ที่ไม่ได้เกี่ยวกับพรรคนี้นะครับเพราะนั้นเนี่ยผมอยากจะบอกว่า เหตุผลว่ามีส่วนเกี่ยวข้องแต่ก็คงจะไม่ได้บอกว่าเหตุผลใดเหตุผลหนึ่งเป็นเหตุผลหลักนะครับที่ทำให้เราแพ้ชนะการเลือกตั้งพรรคพร้อมที่จะถอดบทเรียนทุกอย่างนะครับแล้วก็ทำให้เราปรับปรุงเตรียมตัวในการเอาชนะการเลือกตั้งครั้งต่อไปให้ดียิ่งขึ้นกว่านี้
เมื่อเช้าครับเรื่อง
ครับ
ขออนุญาตเรื่องคดี 14 สส
เดี๋ยว ครับ
มันจะเอายังไงต่อครับเพราะว่าล่า เตรียมที่จะ ศาล
ครับ
สัญญาการเมือง
ที่ผมได้รับอัปเดตมาล่าสุดก็คือข่าวที่ออกไปเมื่อเช้าว่ามีการชี้มูลออกไปเนี่ยไม่เป็นความจริงนะยังไม่มีการส่งออกไปครับ
แต่ล่าสุดมีรายงานว่ามีการชี้มูล ว่า
ก็คงถ้าเป็นทางนี้จริงนะครับผมยังไม่ได้รับล่าสุดนะครับก็คิดว่าก็เป็นไปตามกระบวนการนะครับก็เดี๋ยวรอทางทีมกฎหมายของพรรคซึ่งนำโดยคุณวายโยเดี๋ยวออกมาแถลงความชัดเจนเพิ่มเติมเพราะว่าก่อนที่ผมจะขึ้นมาแถลงข่าวเนี่ยผมเพิ่งยกโทรศัพท์คุยกับทางคุณวายโยเองนะครับก็ทราบว่าทางเขาได้รับทราบข้อมูลมาว่ายังไม่ได้มีการส่งเดี๋ยวผมขอเช็คดูอีกทีนึงครับ
เข้าใจว่าคุณเองก็อยู่ในหนึ่งในรายชื่อ 14 สส
ครับ
ครับก่อนหน้านี้เองได้มีการชี้แจงกับทางปปชยังไงบ้าง
ผมได้เคยตอบไปแล้วบางส่วนนะครับผมยกตัวอย่างอย่างเช่น สำนวนที่ปปช.กล่าวหาผมมาเนี่ย มีในเรื่องที่ผมเองเคยใช้ตำแหน่งสสไปประกันตัว กับผู้ที่ถูกกล่าวหาผู้ต้องหานะครับซึ่งจริงๆต้องบอกไม่เป็นความจริง นะครับจริงๆเนี่ยองค์ประกอบทางความผิดที่อยู่ในสำนวนของปปช.ที่เขากล่าวหาผมเนี่ยถ้าจะว่ากันไปเนี่ยผมมีแค่หนึ่งเรื่องเท่านั้นเองนะก็คือในเรื่องของการที่ไปลงนามการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา112นะครับเรื่องอื่นๆนะครับที่เป็นองค์ประกอบความผิดอื่นๆไม่มีเลย นะเพราะนั้นเรื่องนี้สำหรับผมเองถ้าพิจารณากันอย่างตรงไปตรงมาด้วยความเป็นธรรมเนี่ยผมมีความเสี่ยงน้อยที่สุดเมื่อเปรียบเทียบกับคนอื่นๆนะครับดังนั้นถ้าจะ มีการดำเนินคดีอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับที่ ดูแล้วไม่เป็นธรรมเนี่ยผมว่ามันก็อาจจะพอคิดได้ว่ามันมีเหตุผลเบื้องหลังอย่างอื่นหรือเปล่านะครับ
มองว่าเป็นกระบวนการยุติธรรม
ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับก็มองว่าเป็นอย่างนั้นแต่ว่าก็คงอยากที่จะให้ทางองค์กรอิสระทั้งหลายนะครับทำหน้าที่ของตัวเองอย่างตรงไปตรงมาแต่อย่างไรก็แล้วแต่นี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราให้ความสำคัญกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพราะเราอยากให้องค์กรอิสระนะครับต่างๆทำหน้าที่อย่างเต็มที่ในการลงโทษคนผิดตรวจสอบการทุจริตคอร์รัปชันไม่ได้ถูกนำมาใช้เป็นเครื่องไม้เครื่องมือในการทำลายล้างกันทางการเมืองครับ
เมื่อเช้านี้คุณอนุทินขอบคุณพรรคประชาชนด้วยที่เป็นตัวแทนที่ทำให้เขาแบบเปิดธงเอาชนะการเลือกตั้ง
จริงไม่จำเป็นต้องขอบคุณแต่อย่างใดนะครับเพราะว่าคุณอนุทินเองก็ไม่ได้ทำตามคำสัญญาที่ตกลงกันตาม MOA นะครับก็ไม่ได้ผลักดันรัฐธรรมนูญนะครับให้ผ่านตามที่ได้พูดคุยกันนะครับเพราะนั้นเนี่ยผมว่าก็ไม่จำเป็นที่จะต้องขอบคุณแต่อย่างใดก็หวังว่าจะทำตามที่ให้คำมั่นสัญญาไว้ต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนในการเลือกตั้งครั้งนี้ทุกอย่างครับ
แล้วกังวลไหมคะว่าการนำรัฐบาลของคุณอนุทินชาญวีรกูล ดำเนินการตั้งแต่การเดินล็อกการร่างรัฐธรรมนูญ
ตอนนี้ผลประชามติถึงแม้ยังไม่เป็นที่สรุป 100% ผมก็เชื่อว่าผ่านอยู่แล้วนะครับก็อยากจะให้รัฐบาลนะครับและก็จริงๆทุกพรรคการเมืองในสภารวมถึงสมาชิกวุฒิสภาด้วยนะครับก็อยากให้ทำตามเจตนารมณ์ของประชาชนที่ออกเสียงประชามติแล้วว่าอยากให้เดินหน้าการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ครับ
ตอนนี้กลุ่มการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยเป็น พรรคประชาชนกับประชาธิปัตย์กับพรรคเพื่อไทยของท่าน มีอะไรอยากจะฝากถึงเรื่องนั้นครับถ้าจะมาร่วมรัฐบาลไม่ร่วมรัฐบาล
ก็เป็นสิทธิ์ของพรรคเพื่อไทยที่เขาจะตัดสินใจอย่างหนึ่งอย่างใดนะครับผมคงไปพูดแทนพรรคเพื่อไทยไม่ได้นะครับก็ ตอบเหมือนเดิมก็คืออยากให้ทุกพรรคนะครับ ตัดสินใจทำอะไรก็นึกถึงหน้าประชาชนทำตามเจตนารมณ์ที่ประชาชนให้ความไว้วางใจแล้วก็ทำตามทุกคำมั่นสัญญา ที่ท่านให้ไว้ในการหาเสียงครับ
จนถึงตอนนี้เสียใจไหมครับกับการโหวตในวันนี้ในรอบ
ครับ ถามว่าเสียใจไหมนะครับต้องบอกว่า เข้าใจในความรู้สึก นะครับของประชาชนหลายๆส่วนนะครับที่อาจจะมองว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นส่วนสำคัญ นะครับซึ่งที่ผ่านมาก็ได้มีการถอดบทเรียนหรือว่ารับฟังความรู้สึกร่วมกันนะครับกับผู้สนับสนุนพรรคหรือประชาชนหลายๆส่วนที่เราได้มีการจัดเวทีบอกไปแล้วนะครับ ส่วนตัวผมเองผมยืนยันว่ากระบวนการการตัดสินใจที่ผ่านมาพวกเราได้ไตร่ตรองอย่างรอบคอบอย่างดีที่สุดแล้วนะครับผ่านกระบวนการการรับฟังความคิดความเห็นจากทุกองค์คาพยพของพรรคอย่างถี่ถ้วนแล้วนะครับเพราะนั้นเนี่ยณเวลานี้นะครับก็ตัวผมเองในฐานะหัวหน้าพรรคก็มุ่งมั่นเดินหน้าอย่างเดียวนะครับทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดต่อไปครับ
Has the party started any review the performance? What do you think of the party's review to the performance on February 8th?
You mean the reform
To review the
refuse?
performance of your party with regard to the February 8th election.
I just replied in Thai earlier that the election result in yesterday, it depends on many factors. For our rival, they may like do the strategy to choose the district. This district they let one party to run the election, and another they just divide the area that they is going to win the election. But if we looking in the past, many districts of the People's Party comparing to the Move Forward Party, our votes, our score does not reduce. We have the same level or the higher score this time, but we still lose in those districts also. It may depend on the strategy they use.
But I don't use this reason to deny our performance in this election, because there are many factors for the election results, and we are going to do the better and learn, do the case study.
What about factors like nationalism and your previous coalition with Bhumjaithai? How much of that factored in in this performance?
I know that the nationalism or the vote for Bhumjaithai may affect the popularity of our party, but it is not all the reason that the people, Thai people, choose to vote for us or not. มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ ครับ โอเค ขอบคุณนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ